ภายในนั้นเอาจริงจริงๆผู้ผู้สอบบัญชีไม่มีไม่มียืดหยุ่นตรงเป๊ะทุกอย่างนะครับเพราะฉะนั้นบริษัทเราก็ออกมาในสถานะที่ดีที่สุดและจะปรับไปตามสถานการณ์เมื่อไหร่ เราเข้าไปเรามีเงินมาเพิ่มขยายงานได้โอกาสมาอย่างที่ผมเรียนเรามั่นใจว่าเราจะเป็นหนึ่งที่ดีที่สุดในตลาดหลักทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ แน่นอนนะครับขอบคุณทุกท่านอย่างยิ่งนะครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบพระคุณนะคะรองศาสตราจารย์ดรค่ะเดี๋ยวขอเรียนเชิญอยู่บนเวทีก่อนนะคะเรียนเชิญท่านรองศาสตราจารย์ดรไพบูลย์อยู่บนเวทีก่อนนะคะซึ่งในลำดับต่อไปค่ะจะเป็นพิธีการมอบเกียรติบัตรและโล่แสดงความยินดีจากตลาดหลักทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ ดิฉันขอเรียนเชิญท่านผู้บริหารบนเวทีนะคะเรียนเชิญคุณโชติรัศมีธินกรกุลค่ะประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท บี ที เวลธ์ อินดัสตรี จำกัดมหาชนคุณประพันธ์เจริญประวัติผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ ค่ะ
ลำดับต่อไปนะคะเป็นการมอบของที่ระลึกจากทางทีมผู้บริหารค่ะเมื่อสักครู่นะคะเราได้พูดถึงว่าทางบริษัทบีทีดับเบิลยูนะคะก็ถือว่ามีบริษัทย่อยสามบริษัทด้วยกันที่ยังไม่ได้เริ่มดำเนินธุรกิจ
ค่ะเรียนเชิญคุณประพันธ์นะคะมอบเกียรติบัตรแสดงความยินดีค่ะให้แก่คุณโชติค่ะ
บริษัทแรกค่ะเป็นบริษัท บี ที แอนด์ อาร์ Solar One จำกัด บริษัทที่สองเป็นบริษัท Global Clean Energy จำกัด ซึ่งก็จัดตั้งขึ้นเพื่อรองรับกับธุรกิจด้านพลังงานในอนาคต ส่วนบริษัทที่สามนะคะเป็นบริษัท Bestech Industry จำกัด เพื่อรองรับการขยายกำลังการผลิตของธุรกิจ
เรียนเชิญนะคะคุณประพันธ์ค่ะมอบโล่แสดงความยินดีนะคะ
ให้บริการแปรรูปผลิตภัณฑ์เหล็กและโครงสร้างเหล็กอีกด้วยค่ะ
ให้แก่คุณโชติค่ะ
นอกจากนี้นะคะทางผลประกอบการของบริษัท บี ที Wealth Industry จำกัดมหาชนในช่วงไตรมาสที่หนึ่ง กลุ่มบริษัทก็มีโครงการที่อยู่ระหว่างการดำเนินงานมูลค่ารวม หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบหกจุดหนึ่งศูนย์ ล้านบาท คิดเป็นมูลค่าที่ยังไม่รับรู้รายได้รวมอีกประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบหกจุดเจ็ดศูนย์ ล้านบาท ซึ่งก็มีทั้งโครงการที่ดำเนินงานมาอย่างต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แล้วก็ที่เริ่มโครงการในช่วงไตรมาสที่หนึ่งของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ผู้บริหารนะคะคุณโชติรัศมีธินกรกุล ประธานเจ้าที่บริหารและผู้ก่อตั้งบริษัท บี ที Wealth Industry จำกัดมหาชน ได้เปิดเผยค่ะว่าแผนการระดมทุนของบริษัท จะนำเงินไปลงทุนเครื่องจักรอุปกรณ์โรงงานทั้งสองแห่งทั้งที่ฉะเชิงเทราและสัตหีบ เพื่อขยายกำลังการผลิตและปรับปรุงประกอบชิ้นงานขนาดใหญ่
ค่ะขอบพระคุณท่านผู้บริหารทุกท่านนะคะขอเรียนเชิญอยู่บนเวทีก่อนนะคะ
ซึ่งบริษัทได้รับเชิญประมูลงานทั้งในและต่างประเทศจำนวนมากนะคะ
ซึ่งขณะนี้ดิฉันจะขอนำทุกท่านเข้าสู่ช่วงของพิธีเปิดการซื้อขายหลักทรัพย์เป็นวันแรกค่ะในตลาดหลักทรัพย์
สอดคล้องกับแผนของบริษัท ที่จะรับงานโครงสร้างเหล็กขนาดใหญ่ซึ่งการนำบริษัทเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์
เอ็มเอไอนะคะของทางบริษัทนะคะบี ที เวิลด์อินดัสทรีจำกัดมหาชนเรียนเชิญท่านผู้บริหารร่วมเปลี่ยนเรียนเชิญค่ะเรียนเชิญคุณนุจนันท์นะคะสารีค่ะกรรมการบริหารนะคะ
เอ็มเอไอ ก็จะช่วยสร้างความน่าเชื่อถือสำหรับโครงการที่มีมูลค่าสูงกว่าพันล้านบาท ซึ่งบริษัทก็มั่นใจนะคะว่าจะได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี
เรียนเชิญค่ะคุณศักดาหาอุดมนะคะกรรมการอิสระร่วมทำการตรวจสอบค่ะเรียนเชิญคุณสุวิทย์มโนมัยนนท์ค่ะกรรมการอิสระและทำการตรวจสอบนะคะเรียนเชิญคุณไพบูลย์เลิศนภากุลค่ะประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทหลักทรัพย์ทิสโก้จำกัดเรียนเชิญคุณธนชัยนะคะบัณฑิตวรกุลค่ะ Head of Investment Banking นะคะบริษัทหลักทรัพย์ทิสโก้จำกัดมหาทิสโก้จำกัดนะคะพร้อมด้วยคณะผู้บริหารค่ะของบริษัท
นอกจากนี้นะคะการที่วางแผนระดมทุนด้วยการเสนอขายหุ้นสามัญเพิ่มทุนหรือว่าไอ พีโอให้นักลงทุนนั้น ในจำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบหกล้านหุ้น เป็นหุ้นใหม่ทั้งหมดนะคะที่ราคาหุ้นละสามบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ โดยมีแผนนำเงินไปใช้ในการปรับปรุงพื้นที่โรงงานที่ท่าเรือ พาณิชย์สัตหีบที่จังหวัดชลบุรี รวมถึงการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตลดต้นทุนอันเนื่องมาจากเวลาที่สูญเสียแล้วก็การซื้อเครื่องจักรและอุปกรณ์เพื่อรองรับการขยายงานในอนาคตอีกด้วยค่ะ
บีที เวลธ์อินดัสทรีจำกัดนะคะมหาชนค่ะในการรับหน้าที่
นอกจากนี้นะคะเกี่ยวกับเรื่องของการระดมทุนนั้นการเสนอขายหุ้นในครั้งนี้ก็ถือว่าบริษัทก็มีทุนจดทะเบียนในจำนวน สามร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านบาท เป็นทุนชำระแล้วค่ะ สามร้อย ล้านบาท เสนอขายหุ้น ไอ พี โอ นะคะในจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบหก ล้านหุ้น มูลค่าที่ตั้งไว้ ห้าสิบ สตางค์ค่ะ นี่คือคุณผู้ชมนะคะจะให้ไปนับถอยหลังกับการซื้อขายหลักทรัพย์เป็นวันแรกของ บี ที ดับเบิลยู กันเลยค่ะ
เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งค่ะเรียนเชิญท่านผู้บริหารนะคะหันหน้าไปทางกล้องกลางนะคะตรงท่านสื่อมวลชนนะคะเพื่อให้ถ่ายภาพนะคะอาจจะขออนุญาตเอามือจับที่ตัวกิมมิกไว้สักนิดนึงดีไหมคะนะคะแล้วก็รบกวนนะคะหันหน้าทางกล้องกลางนะคะของท่านสื่อมวลชนนะคะในการเก็บภาพในครั้งนี้ค่ะ
ราคาเปิดของหุ้น บี ที ดับเบิลยู นะคะ เปิดที่ราคา ห้าบาท ห้า สตางค์ค่ะ หรือคิดเป็นการปรับตัวเพิ่มขึ้น สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ นี่คือภาพบรรยากาศทั้งหมดนะคะ ในการเข้าซื้อขายหลักทรัพย์ เป็นวันแรกในตลาดหลักทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ ของบริษัท บี ที ดับเบิลยู ขอเชิญคุณผู้ชมนะคะ รับเชิญชมรายการปกติของทางสถานีได้เลยค่ะ
ขอบคุณคุณสรวณีด้วยนะคะก็ต้องยอมรับว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่ค่อนข้างสดใสสำหรับหุ้นน้องใหม่อย่าง บี ที Wealth Industry ค่ะ แล้วก็ล่าสุดราคาก็วิ่งวิ่งอยู่ประมาณ ห้าบาท ยี่สิบ สตางค์เดี๋ยวติดตามภาพรวมตลอดทั้งวันนี้ด้วย ส่วนช่วงนี้นะคะเป็นช่วงหลังคุณผู้ชมแล้วถ้าใครที่มีคำถามด้านการลงทุน เริ่มต้นส่ง เอส